สะกิดข่าวสิบสองท่านใดไม่ฮาแสดงว่าท่านไม่มีความรู้สึกหรือความรู้สึกช้าฟังนะ
สวัสดี เออคุณป้าครับ ลูก คุณป้าเป็นอะไรครับผมลูกคุณป้าเสียแล้วครับ
ป้าเสียอกเสียใจ ไม่คิดเลยว่าเขาจะทำได้ถึงขนาดนี้ ป้าเสียอกเสียใจป้า คือป้าไม่รู้จะทำยังไงป้าเห็นข่าวแบบนี้ป้าเสียอกเสียใจมากเลยค่ะคุณนักข่าว
เออคุณป้าครับคุณป้าชื่ออะไรครับผม
ป้าชื่อป้านะคะป้าชื่อสังเขียวค่ะ
โอ้ ป้าได้ข่าวแล้วป้ารู้สึกเป็นยังไงบ้างครับผม
ป้าไม่คิดเลยว่าเขาจะทำได้ไปหาหน่อไม้ก็ไปด้วยกันไปเก็บเห็ดปวกก็ไปด้วยกันไปยิงขี้กระป๋อมก็ไปด้วยกันป้าไม่คิดไม่ฝันเลยเขาไปสาบานนู่นนี่นั่นเขาบอกเขาไม่ได้ทำพอได้ยินข่าวแบบนี้ป้าเสียใจ
<laughs> คือเงียบเทละสูปากันอีหลีบอ <laughs> กราบสวัสดีแมวบางบนคุณผู้คนเนียทุกทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสกิดข่าวสามนะครับน้องวันนี้ท่านผู้ชมเขาเงียบกันแล้วท่านผู้ชมแต่เชฟยันไม่เงียบนะครับบอกแล้วไงครับว่าเรื่องของชาวบ้านเป็นเป็นงานของเราท่านผู้ชมเรามาช่วยกันฟังเรื่องราวเหล่านี้ท่านผู้ชมเกี่ยวกับกรณีนะครับสองผัวเมียคู่ดังดังจริงๆนะครับที่บ้านกกอกล่าสุดนะครับท่านผู้ชมครับผม
โอ้ย ท่านรอง ท่านรอง ที่ไหนเนี่ย โทรศัพท์ไปไหน โทรศัพท์อยู่ไหนแม่หนูเนี่ยท่านรองหนูพรุ่งนี้หนูต้องไปโรงเรียนนะท่านรองหนูยังไม่ถึงสิบแปดปีเลยนะ โอ้ มันมืดเหลือเกินนะ โอ้ ตายตายตาย หมดเลยยังเหลืออยู่โอ้ยยังเหลืออยู่ โอ้ โอ้ โอ้ย โอ้ยมายังอยู่ไหมเนี่ย โอ้ไปแล้ว โทรศัพท์ก็หาย จะไปร้องเรียนที่ไหนเนี่ย สายไหมอยู่ไหนสายไหม เดี๋ยว เดี๋ยวจะต้องโทรศัพท์ไปบอกคุณแม่ ฮัลโหลค่ะ หนึ่งเก้าหนึ่งใช่ไหมคะ ค่ะ หนูหนูยังไม่ขอเอ่ยชื่อค่ะหนูยังเป็นเด็กอยู่ อ่าหนูขอชื่อนามสมมุติว่า เออ โดนเสิงกันแล้วกันค่ะ
หลงมักผู้สาวขี้เมา ถ้าได้โตเจ้ามาเป็นผู้คือสีดี เกิดเป็นมือใดมีแต่มวนอยู่เบิดปี บ้านใดเขามีงานบุญเจ้าก็ไป อยากได้เด้อยากมีเมียขี้เหล้าอายสิคอยนั่งเฝ้าดูแลเจ้าบ่ไปไกล บ่ว่ากลางเว้นกลางคืนบ่ไปใส่ สิอยู่ใกล้ๆเจ้าลุกยามใด อายสิประคอง ได้เมียขี้เหล้าดีกว่าได้เมียเจ้าสู้ ลองคิดตรองดูก็ดีเป็นอีลำยองบ่ต้องยานไผมาแย่งเอาแม่เนื้อทองสีมันไว้ก่อนรออายได้บอกคนดี หลงมักผู้สาวขี้เมา หาคนคือเจ้ามันหายากอีหลี อยากได้แฮงเด้สาวลำยองคนนี้ หักแพงอีหลีอายขอมัน สีได้บ่นอ โอ้ยอีหลากับแพงเอ้ย อ้ายยังบ่พร้อมอีหลาอ้ายขอมันไว้ก่อนสีได้บ่ หลงมักผู้สาวขี้เมา ถ้าได้โตเจ้ามาเป็นผู้คือสีดี เกิดเป็นมือใดมีแต่มวนอยู่เบิดปี บ้านใดเขามีงานบุญเจ้าก็ไป อยากได้เด้อยากมีเมียขี้เหล้าอายสิคอยนั่งเฝ้าดูแลเจ้าบ่ไปไกล บ่ว่ากลางเว้นกลางคืนบ่ไปใส่ สิอยู่ใกล้ๆเจ้าลุกยามใด
ขอบคุณที่รับชมสกิดข่าว สิบสอง ค่ะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย